ปัญหาเบาหวานมาเมื่อสักกีป่ปีแล้วครับ4ปีที่แล้วค่ะ4ปีที่แล้วประมาณ50อ่า50ประมาณอายุ50อ่าค่ะมันมีอาการอะไรครับมีอาการเพลียอาการตอนแรกเลยคือเพลียไม่ค่อยมีแรงแล้วก็ปัสสาวะบ่อยคืนหนึ่งเป็นส0ครั้งเลยค่ะแล้วมีอาการอะไรอีกฮะก็ตอนแรกนี่พอมันเป็นแค่นี้ก่อนก็สงสัยสงสัยแฟนบอกว่าให้ไปหาหมอค่ะ อให้ไปหาหมอ,อมก็เลยไปหาหมอตรวจหมอเขาพอเล่าอาการปุ๊บหมอเขาสั่งเจาะเลือดเลยจ <อ S 1> เ,ลเลจาะเลือดตรวจเจาะเลือดตรวจก็เจาะเลือดตรวจมาก็ปรากฏว่าน้ําตาลร้อยห้าสิบทีนี้คุณหมอเขาก็สั่งยาให้มาทานอืก,ก็ก็ไปเช็คเลือดตอนแรกก็เดือนละครั้งตอนแรกนะฮะช่วงแรกเลยนะคะ,เ,ะ,คะเดือนละครั้งก็มาประมาณสักปีกว่ากว่าครับค่ะพอ พอปีก,กว่าๆพอ,อย่านเข้าปีที่สองปุ๊บมันเริ่มมีอาการาชาปีที่สองนี่เริ่มมีอาการชาอันนี้หลังจากที่หาหมอแล้วนะหาหมอแล้วค่ะกาลังทานยาหมออยู่ด้วยค่ะทานยาหมออยู่ค่ะน้ําตาลลดลงไหมฮะน้ําตาลมันจะอยู่ที่ร้อยแปดสิบร้อยเจ็ดสิบร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดอ๋อมันจะวิงเวียงไปไป,ไปมาๆมอยู่เท่านี้ขึ้นอยู่กับวิธีพฤติกรรมของเราพฤติกรรมคือ โอ้ช่วงแรกไม่ไม่ค่อยทานอะไรเลยนะคะเพราะว่ากลัวมากเป็นเบาหวานนี่ทานยาเยอะมากนะทานยาเยอะกี่เม็ดนะของของของคุณพี่กัญชนาของพี่สี่แบบสี่แบบสี่แบบก็คือมื้อละมือละมือละ4เม็ดมือละสี่เม็ดง่ายๆมือละสี่เม็ดสามื้อสามมื้อแล้วต้องให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้วย ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้วยและให้ลดน้ําหนักด้วยให้งดของหวานงดของหวานให้ลดน้ําหนักให้ลดน้ําหนักแล้วจะลดยังไงอ่ะก็พี่ก็พี่ไม่ค่อยทานข้าวเยอะนะครับพี่ไม่ค่อยทานข้าวเยอะแต่ว่ามันมันเป็นกรรมพันธุ์อ่ะมันอ้วนอืมก็เริ่มมีอาการเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆคุณหมอจ่ยาเพิ่มอีกไหมเขาก็เปลี่ยนยาเปลี่ยนสียาเปลี่ยนีกเปลี่ยนสียาโอ้ค่ะ แต่แคราวน,นี้บอกคุณหมอไหมครัว่ามันเริ่มมีพล่ามัวที่ตาบอกค่ะหมอบอกออพี่บอกหมอปุ๊บหมอเขาบอกว่าถ้าคุมไม่อยู่ก็อาจจะต้องฉีดอินซูลินท่าน,นี้พี่บอกว่ามันน้อยนะคุณหมอเพราะว่าแค่ร้อยกว่ากว่าเนี่ยมันไม่มากไม่เหมือนกับคนอื่นเลยโอ้นี่สวนหมอเลยเหรอคะค่ะแต่อย่างกรณีนี้ก็คือคุณหมอก็ให้ยาแล้วก็พี่ก็คุมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเรื่องของการบริโภคไปด้วย อ๋อหลังๆเป็นหนักนะคะเป็นเป็นปัสสาวะติดเชื้อบ่อยปัสสาวะติดเชื้อติดเชื้อบ่อยที่พี่พูดว่าบ่อยคือเดือนเว้นเดือนพี่จะเป็นเดือนเว้นเดือนแล้วอาการมันเป็นยังไงฮะคืออาการมันก็จะขัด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 แล้วก็มันวันขัดมันปวดปวดขัดขัดค่ะปวดปัสสาวะแต่ปัสสาวะได้ไม่เต็มที่ไม่เต็มที่ค่ะไม่เต็มที่พอมาตรวจหมอก็บอกว่าเป็นปัสสาวะทางเดินปัสสาวะ ต,ติดเชื้อติดเชื้อทางเดินปัสสาวะท่าน,นี้หมอก็จะให้น้ำเกลือขวดเล็กๆแล้วก็ฉีดยาฆ่าเชื้อเข้าไปอืแล้วก็จะให้มาให้สามวันนะคะพอพอวันพอหมดขวดปุ๊บก็กลับบ้านอืพอตอนวันรุ่งขึ้นมาก็เอาบัตรมาที่ห้องฉุกเฉินแล้วก,ก็ให้อีกขวดหนึ่งขวดเล็กๆะคะ่ะเอาไปทําเอาไปฉีดฉีดเขาก็นอนให้นอนเตียงนะอเหมือนให้น้าเกลือให้น้าเกลือเหมือนให้น้ําเกลือค,ะอค่ะ ท่านี้พอเป็นมากๆเข้าพี่ก็ถามคุณหมอว่าคุณหมอทําไมทําไมเป็นบ่อยมันเกิดจากสาเหตุอะไรคุณหมอเขาก็พูดเหมือนเดิมเป็นธรรมชาติเป็นธรรมชาติของคนเป็นโรคเบาหวานเออธรรมชาติของคนเป็นเบาหวานใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ะเป็นความรู้กับพวกเราด้วยนะครับว่าบางคนอาจจะมีอาการเนี้ยควบคู่ตามมาด้วยนะครับก็เพิ่มมาเรื่อยๆเพิ่มมาเรื่อยๆจาก อะไรนะปัสสาวะบ่อยมาชามาตามัวเริ่มมีปัสสาวะติดเชื้อรุนแรงที่สุดคือปัสสาวะติดเชื้อนี่แหละค่ะนี่แหละที่จะต้องนอนโรงพยาบาลที่นอนโรงพยาบาลแล้วคร้นี้กี่เดือนครั้งนะฮะเดือนเป็นเดือนเดือนเป็นเดือนเลยโอ้เป็นมาตั้งหกเจ็ดครั้งเลยนะคะถามหมอไหมถามค่ะหมอก็บอกเป็นธรรมชาติพี่ก็ทำใจไม่ได้ละ พี่ไม่ไปไหนแล้วพี่พี่ดูดูโทรทัศน์ดูโทรทัศน์ถถก็กดไปกดมากดมาคงไม่ดูตู้เย็นนะ <laughs> พี่ดูโทรทัศน์ก็ <laughs> แล้วก็ไปเจอดรอกเตอร์เสรีไปเจอดอกเตอร์เสรีพี่ชอบดอกเตอร์เสรีมากท่านพูดอะไรพี่ก็จะเจอแต่ดอกเตอร์เสรีเหรอฮะคุณต้นคะ่ะอ๋อคุณต้นค่ะผมจะน้อยใจอยู่นะเนี่ยถ้าบอกว่าเจอแต่ทจานเสรีคนเดียวค่ะแล้วก็ไปเจอเคสเบาหวานครับ ไปเจอเคสเบาหวานไปเจอเคสเบาหวานเคสมะเร็งพี่จะดูทุกวันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์ทุกวันศุกร์พี่จะดูอวันอังคารพี่ไม่ได้ดูเพราะัอนอาทิตย์กับศุกร์เนี่ยเพราะว่ามันจะหยุดุกเาราอาทิตย์พี่จะอยู่บ้านเงี้ยท่านี้ปุ๊บพอพี่ไปเจอพี่ก็เลยบอกแฟนบอกว่าม,มาเจอตรงนี้แล้วเนี่ยอยากหายเชื่อไหมดูเห็นตอนแรกโอ้ตอนแรก <laughs> ไม่น่าเชื่อเพราะว่ามันใครๆก็หายใครๆก็หายเป็นมะเร็งเนี่ยมันหายเนี่ยม,มันไม่น่าเชื่อเลยอะค่ะ มะเร็งในโดยเฉพาะมะเร็งเนี่ยหมูทางการแพทย์เขายังบอกรักษาไม่หายเลยท่า,าน,นี้เราก็ไม่เคยบอกว่าหายนะเราก็าไม่เคยบอกว่าหายท่าน,นี้พี่ก็เอ๊ะพี่อยากหายพี่เลยโทรมาที่โทรทัศน์เขามีโทรศัพท์โทรศัทรพ <laughs> ททโรมาที่โทรศัพท์มาหาคุณคุณไก่คุณไก่คุณไก่อ <c oughs> คุณไก่ค่ะเขาชื่อคุณอะไรพงนลินอะไรครับพงนลิตนะคะท่านี้ก็โทรคุยกัน เขาก็บอกว่ามีอาการเป็นยังไงโอ้โอันนี้เขาเปิดใจพี่มากเลยเขาพูดว่ามีอาการเป็นไงคือเขารับฟังเราเลยอะค่ะว่าพี่ก็เลยเล่าอาการให้ฟังตั้งแต่ปีที่หนึ่งจนกระทั่งถึงปีที่สี่เลยพี่มาเจอพี่มาเจอในโทรทัศน์นี่ปีที่สี่เลยนะคะเนี่ยอค่ะมาเจอช่องช่องนี้ค่ะทูวิชั่นทูวิชั่นแปดมาเจอปีที่สี่แนะนาให้ให้ทํายังไงฮะคุณไก่ไม่แนะนําเลยคุณไก่บ้านอยู่ที่ไหน บ้านอยู่ที่ไหนถามคุณไก่ว่าบ้านคุณไก่อยู่ที่ไหนคุณไก่ะถามพี่เลยว่าบ้านอยู่ที่ไหนไอ้จริงๆแล้วเพื่ออะไรฮะเพื่อที่จะมานั่งคุยอ๋อเพื่อที่จะมานั่งคุยมาหาถึงโรงเรียนเลยอ่ามาหาถึงโรงเรียนเลยก็มานั่งคุยอุ้ยเหตุการณ์มันยาวอ่ามันยาวหลายอย่างแฟนพี่ก็เป็นเยอะครับเป็นหลายเรื่องพูดง่ายแฟนพี่พี่กลัวเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากอันนี้ตกลงไปคุยเรื่องแฟนละ ทั้งแฟนทั้งพี่เลยอ่าปรึกษาอย่างพี่กลัวเรื่องเบาหวานย่งแฟนเนี่ยเป็นมะเร็งต่อมลูกมาแต่เขาไม่ได้เป็นแต่เขาเป็นทางเดินปัสสวะตีบคือกลัวคือกลัวอ้าวเสร็จแล้วคุณไก่บอกคุณไก่ก็มาให้ทานอะไรฮะคุณไก่ให้แฟนพี่ทานบีมสีเขียวพี่ทานสีฟ้าทานสีฟ้าทานสีฟ้าเช้า2เม็ดครับก่อนนอน2เม็ดวันละสี่เม็ดวันละสี่เม็ด ค่ะอ่าฮะเสร็จแล้วเสร็จแล้ว<า>ประมาณป,นานประมาณสามสี่วันนี่มันก็จะรู้สึกกระปี้กระเป๋ามีแรงอืมีแรง,ม,แรงมันไม่ไม่ค่อยอ่อนเพียพี่พี่ดูนะตอนแรกพี่ก็นึกว่ามันไม่น่าเป็นไปได้เนาะแต่ว่าพอพี่เจอกับตัวเองปุ๊บมันเป็นไปได้มันมันเป็นจริงๆอืงมันเป็นจริงๆและแขนชาขาชาตามัวไม่เป็นดีขึ้นเลยเหรอ ตาพี่สายแจ๋วเลยนะคะเดี๋ยวนี้พี่ขับรถกลางคืนได้นะคะเนี่ยอ๋ออือฮะช่วงนี้ฝนตกสาสต์เข้ามาน้ากระจกหน้ารถพี่เพ่งสันิดนึงเนี่ยพี่ก็ขับรถสบายเลยอ๋อก็ยังมีเพ่งนิดนึงนะฮะเพ่งนิดนึงเพ่งสักนิดนึงไอกระจกที่เปียกแห้งเลยอ๋อไม่ไม่ถึงขนาดนั้นนะจันแม่ นี่ทานอยู่นานแค่ไหนนะฮะประมาณเดือนเศษเศษเดือนเศษเศจถึงเห็นความเปลี่ยนแปลงค่ะเห็นความเปลี่ยนแปลงพี่ที่เห็นความเปลี่ยนแปลงก็คือพี่ไปเจาะเลือดครับพี่ไปเจาะเลือดวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนเดือนที่แล้วเนี่ยค่ะเดือนมิถุนาพี่ไปเจาะเลือดพี่เหลือร้อยเจ็ดน้ำตาลเหลือร้อยเจ็ดลงมาเหลือร้อยเจ็ดหนึ่งศูนย์เจ็ดนะคะอันนี้คือล่าสุดที่ตรวจล่าสุดที่ตรวจเหลือร้อยเจ็ดเหลือร้อยเจ็ด ก็ถือว่าคุณภาพชีวิตดีขึ้นดีขึ้นมากเลยนอนหลับก็สบายอืไม่ไม่กังวลทํางานก็ได้ขับรถก็ได้โอ้นี่ถ้ายิ่งลดน้าหนักได้อีกนิดหนึงนะแจ่มเลยนะค่แจ่มเลยนะแฟนจะห่วงขึ้นเลยนะครับค่ะครับคุณต้นครับผมอยากจะขอเสริมนิดหนึ่งคืออย่าไปติดใจกับผลิตภัณฑ์ของเรามากเกินไปจนนไม่ยอมลดนะฮะนะฮะเมื่ออาการของเราดีขึ้น หยุดยาทั้งหมดแล้วใช้ของเราแล้วก็รักษาร,ระดับน้ําตาลได้แล้วก็คิดว่าจากนี้ไปสีแคปซูลต่อวันตลอดไปไม่ควรน,นะนะถ้หากครับ, <c oughs> าาบพยายามอย่างยิ่งที่ลดอย่างรวดเร็วด,ด้วยนะแต่ว่าก็ถ้าเรามีเจาะน้ําตาลก็ตรวจมันอยู่เรื่อยๆ <c oughs> นะครับ <c oughs> ก็เหลือเช้าหนึ่งแคปซูลก่อนนอนหนึ่งแคปซูล <c oughs> คือลดลงมาถ้าหากไม่ใช่เลยก็ยิ่งดี <c oughs> แต่ผมคิดว่าคงไม่มีเพราะว่าโอกาสมันเกิดขึ้นยากเพราะเป็นเรื่องของกรรมพันธุ์ <c oughs> นะ<ใ>นชวงนี้ชุงนี้ก็ออกกาลังกายร่วมด้วย คือถ้าน้ำตาลลงมาอยู่ในระดับที่พอเหมาะและ้วไม่เกินคุณหมอไม่ได้จ่ายยาครับต้องทานอย่างน้อย2แคปซูลสแคปซูลต่วอวันก็คือเช้า1เม็ดก่อนนอน1เม็ดครวหลังจากนั้นก็อาจจะอาทิตย์ละสามแคปซูลอะไรก็แล้วแต่อ,อันนี้เราเราไม่มีกฎตายตัว